วัคซีนคงเป็นกระแสที่ที่ทุกคนตื่นตัวเนาะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือฉีดวัคซีนแล้วก็คงจะต้องรักษามาตรการใส่หน้ากากล้างมือทิ้งระยะห่างก่อนสักช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่า ทุกคนยังไม่ได้นะครับ ก็ยังมีลักษณะของโรคระบาดยังมีโรคติดต่ออยู่ทั้งนี้ทั้งนั้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การที่ไปพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ ก็ควรจะมีวินัยในการช่วยดูแลตัวเองด้วย เคสหลังๆที่เราพบในจังหวัดเราเนี่ยก็พบว่าก็ไปกรุงเทพมาบ้าง ไปสถานที่เสี่ยงมาบ้าง กลับมาแล้วก็อาจจะไม่ได้ระวังตัวและอาจจะทำให้คนในครอบครัวเกิดการติดกันมากขึ้นครับสองเรื่องครับ
พระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยท่านก็มีความเสี่ยงต้องเจอผู้คนมากมาย แล้วก็ทุกท่านก็อายุมากนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะ เราก็ ต้องป้องกันไม่ให้ท่านไปติดเชื้อจากใครเพราะท่านมีภารกิจมากเหลือเกิน ก็เลยนิมนต์มาที่ตึกสงฆ์ของ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ อีกประการหนึ่งทุกท่านมีความตั้งใจว่า ท่านทำแล้วเนี่ยท่านก็อยากจะเป็นตัวอย่าง ให้กับประชาชนว่าเป็นหน้าที่ของคนไทย ต้องช่วยกันฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรค อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของท่าน เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของท่านเองท่านก็ถ่ายทอดให้พวกเรา ได้รู้ว่าฉีดแล้วเป็นอย่างไร แล้วก็ไม่น่ากลัวนะครับต้องมาช่วยกัน อันนี้ก็จะเป็น วัตถุประสงค์ ของวันนี้นะครับการฉีดมีทุกวันนะครับมีทุกวันทุกกลุ่มกระจายทุกกลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราคงได้กระจายทำข่าวในทุกกลุ่ม ที่ใกล้ๆมาก็จะเป็นคุณครูนะครับใกล้เปิดเทอมแล้ว คุณครูอีกหลายร้อยท่านสองหลายพันท่านดีกว่า นะเราจะระดมฉีดให้ท่านครับก็ ก็ตามตามเงื่อนไขที่เราจะเจอ ไม่มีเลื่อนนัดนะครับเชียงรายไม่มีเลื่อนนัดวัคซีนนะครับได้ฉีดทุกคนครับสมัครไว้ครับเดี๋ยวดูแลให้ทุกคนครับ
แหมพี่น้องเอ๋ยวันนี้หันก็ตุเจ้าปดรุษตุเจ้าดังทั้งนั้นอยู่หลังผมเนี่ยเอานี่เปิดมาฉีดมาเป็นขวัญกำลังใจให้หมู่เฮาเจ้าเจียงไฮ้ทุกคนนะครับนี่ท่านผอก็อยู่นี่นะครับท่านปลัดเนาะ อ่าท่าน สื่อสารมวลชนของเขานะ ตุเจ้าเรียบร้อย นะครับที่เรียบร้อยนี่มันใจอย่างนะฉีดเรียบร้อย นะครับแล้วผมก็ฉีดเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็สร้างความมั่นใจให้พี่น้องเจ้าเจียงไฮ้ของเขา นะครับว่ามาช่วยกันฉีดเตอะ เขาฉีดนักเท่าใดยิ่งดีแต่นะครับถ้าจำนวนคนฉีดของเจ้าเจียงไฮ้ของเขาจำนวนนัก มันทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจเพราะว่าคนต่างชาติเพราะว่านักเรียนต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวในชาติของเขา นะเปิ้นหันว่าเฮ้ยจะหายฉีดนักนี่จำนวนฉีดนักไปปลอดภัยมาแอลเนี่ยเขาก็จะได้เงินสะพัดเร็วขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยเชิญชวนพี่น้องนะครับนะพี่น้องเขาบ้านเขาทุกคนขอให้มันช่วยกันฉีดนักๆนะครับจริงนักอะไรนะครับเขาได้ช่วยจังหวัดของเขานะช่วยจัดบ้านเมือง นะครับมันต้องกลัวครับมันจะเป็นอย่าง สบายสบายนะครับข่าวเคอที่ว่าเป็นนั้นเป็นนี้ตายนั้นตายนี่มันฉีดนักนะครับมันมันจะมีแต่ขนาดนั้น นะครับมันต้องไม่หวาดกลัวนะครับถ้ามันเนี่ยตุเจ้าตุเจ้านี่ก็ไปหมดนะวันนี้นะ เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดมันก็อยู่นี่ ผมก็อยู่นี่โอ้ถ้าผมเขาตายหมดนี่จะได้นี่จะหาย นะครับมันไม่กลัวสบายสบายจีตะ ช่วยตัวเก่านะครับเข้ามาแล้วเนาะอันตรายถ้าไปฉีดเดี๋ยวจะเป็นปอดเป็นฝ้าตายเหีย เนาะฉีดแล้วเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เขาเนี่ย อ่าปอดยังใจได้อยู่เนาะมาถึงก็ตายนะครับถึงแม้เขาติดมันก็มาแห้งเนาะดังนั้นอันนี้คือช่วยตัวเก่าอันที่สองคือช่วยจังหวัด ก็คือการท่องเที่ยวนะครับสร้างความมั่นใจให้แก คือแกทุกจังหวัดมันจะได้ไม่เอาจังหวัดเขานะหรือคนต่างชาติคนหูว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยโอ้จำนวนฉีดนักเนี่ยเขาก็มานะ อันนี้เป็นผลขนาดนะครับพี่น้องเลย หนึ่งคือช่วยตัวเก่าสองคือช่วยจัดบ้านเมืองนะครับพี่น้อง นะตู้เจ้ามันยังช่วยอ่ะเนาะ <laughs> ตู้เจ้า นะทุกลูกนะ ท่านวอกับมาท่านห้วยปากกั้งกับมาก็โอ้ วัดห้วยปากกั้งไหน เออนั่นพระธาตุผาเงาหลงลูกพ่อพระธาตุผาเงาก็มาหันก็
รองจังหวัด
แหล่งท่องเที่ยวล้อมจังหวัดก็มานะครับดังนั้นพระธาตุผาเงาเปิ่นก็งดงามนักท่องเที่ยวเปิ่นก็นักห้วยปากกั้งเปิ่นก็นักท่องเที่ยวนักนะไร่เชิญตะวันเปิ่นก็ นักท่องเที่ยวนักนะครับรวมกันหมดเลย ตึกวัดของคุณเขาเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ นะครับดังนั้นเนี่ยต้องฉีดนะครับคือ คนต่างชาตินะคนต่างจังหวัดเปิ่นได้หันว่าแม่คือจังหวัดเชียงรายของเขานี่ โอ้โหฉีดนักขนาดเนี่ยมั่นใจนะครับ เชิญชวนนะครับ วันนี้ทุ่มเทกันขนาดเพื่อจะมาเชิญชวนพี่น้องบ้านเราฉีดกันนักๆมันต้องกลัว มันต้องไปกลัวนะครับ ผมเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
สักคนเนาะ
มามี ฉีดแล้วสบายใจสดชื่นสดชื่นครับช่วยชาติช่วยชาตินะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ